สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ วันนี้ก็เจอกันกับพี่น้องพาเฮงเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันจันทร์ที่ 18 ตุลาคม คลิปนี้ก็เป็น หุ้น 3 รัฐนะคะ รัสเซียอังกฤษและก็เยอรมัน เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เนาะวันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เราก็มาลุยหุ้นกันต่อนะสำหรับ สมาชิกที่ชอบ 3 รัฐนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่น้องลงคลิปให้อยู่นะ ลงคลิปให้หลายวัน แล้วก็ ถ้าวันไหนไม่ได้ลงรู้สึกจะวันศุกร์หรือเปล่าไม่ได้ลง แล้วก็แต่ว่าลงให้ที่โพสต์ชุมชนอยู่นะคะ สัปดาห์ที่แล้วก็เดินดีนะ เดินดีทุกวันนะคะ จันทร์ก็เข้า2เด้ง อังคาร3เด้ง พุธ2เด้งนะคะพฤหัส1เด้ง ส่วนวันศุกร์มา2เด้งนะคะ เข้าเจาะด้วยเนาะเข้าเจาะด้วยนะคะ ทีนี้สำหรับวันนี้นะ วันนี้พี่น้องให้เด่นที่ วันนี้ให้เด่นที่4นะคะ วันนี้ให้เด่นที่4จับคู่ก็จะมี 4 2 4 3 4 5 4 6นะคะ เหมือนเดิมวิ่งรูด4ค่ะ ใครไม่ชอบรูดจะวัดดวงจัดตามพี่น้องจับให้ก็ จับได้นะคะ4คู่วัดดวงไปเลย ลงทุนน้อยนะคะ ลงทุนน้อย ถ้ามารัฐใดรัฐหนึ่งมา1เด้งก็ได้กำไรนะ แต่ว่าก็โอกาสอาจจะพลาด เด้งนะคะ อาจจะพลาดเด้งไป อย่างวันไหนเอ่ยอย่างวันศุกร์เนาะพี่น้องให้เด่น3ให้เด่น2จับคู่2 3นะ2 3ก็มา2รัฐเลย3 2นะคะ มาทั้งรัสเซียแล้วก็อังกฤษก็ปังไป ถ้าใครไม่รูดจับแค่2ตัวนะคะ แต่ว่าโอกาสพลาดก็มีนะ ก็พิจารณาดูนะคะ ชอบเล่นแบบไหนใครอยาก ไม่อยากพลาดกลัวพลาด ก็ลงทุนรูดนะคะ ส่วนใครไม่เป็นไร พลาดไม่เป็นไร ได้น้อยไม่เป็นไร ลงทุนน้อยก็โอเคค่ะ ก็จัดตามนี้เลย 42 43 45 แล้วก็ 46 นะคะ วันนี้เราก็มาลุ้นการเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะ ก็หวังว่าจะเป๊ะจะปัง ก่อนนำแนวทางไปใช้ก็พิจารณาดูก่อนได้นะคะ ว่าชอบไม่ชอบ ยังไงก็สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ